สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี LINE แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB สมาชิกกว่า 10,000 คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันครับวันนี้เอามาฝากกันนะข่าวอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นเครื่องครับ กลับที่กรุงเทพนะก็จากเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าเอามาฝากเน้นๆเนื้อหาหลักๆเนี่ยเกี่ยวกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังจากปากของเลวานกันครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมแล้วก็ข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มีคุณพ่อของราฟินญาครับออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของลูกชายเขานะครับหลังตกเป็นข่าวกับบาร์ซ่าเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวในมุมของคุณพ่อเนี่ยเขามองยังไงนะครับแล้วก็ข่าวเรื่องของกองหลังทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกครับแม้ว่าจะมีข่าวลือแล้วก็มีทางประธานสโมสรนาโปลีเนี่ยออกมาปฏิเสธนะแต่ว่าความเชื่อมโยงกับทางคูลิบาลียังคงอยู่นะครับแล้วก็เอเย่นของนักเตะเนี่ยกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังครับบาร์ซ่าให้ความสนใจอย่างจริงจังเนื่องจากต้องการจะเอามาเป็นตัวแทนของเคราร์ดปิเก้เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของอันซูฟาตินะครับที่พูดไปถึงลิโอเนลเมสซี่ด้วยฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มจาก Suzuki Swift Power You Up
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DualJet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT POWER YOU UP New Suzuki Swift.
ใครที่มีปัญหาเรื่องของริดสีดวงครับบอกลาริดสีดวงง่ายๆด้วยยาริซี่ขวดสีเขียวเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกราคาเพียง390 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วยสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0885635169 หรือ Line @HWR8 ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็มียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บเหมือนเดิมนะครับสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทองแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆในเครือเดียวกันด้วยครับเรื่องแรกของเราครับก็แน่นอนครับเรามาฟัง คำพูดนะจากปากของเลวานดอฟสกี้กันครับหลังจากตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนานะก็อย่างที่เราตามข่าวมาในทุกๆวันนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมมาเมื่อวานนี้ เลวานเนี่ยไปดูสเปนิชกลางปีครับที่สเปนนะตอนนี้เขาอยู่ในสเปนด้วยแล้วก็โดนนักข่าวเนี่ยถามถึงเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับการย้ายทีม เลวานก็บอกว่าการย้ายทีมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยผมคิดว่าสถานการณ์ของผมค่อนข้างชัดเจนนะมันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะพูดถึงเรื่องนี้ผมอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วมันยากที่จะบอกว่าผมเนี่ยจะเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกอีกในฤดูกาลหน้าสเปนเป็นประเทศที่ดีมากๆผมกับภรรยาเนี่ยมีบ้านในมายอร์กาและผมก็คิดว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆไม่ใช่แค่สำหรับการพักผ่อนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นอาจจะหมายถึงเรื่องของการค้าแข้งการเล่นฟุตบอลด้วย ถึงเวลาที่จะให้ข้อมูลแล้วอีกไม่นานผมก็จะสามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้นี่คือสิ่งที่เลวานพูดเอาไว้เมื่อวานนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยข้อมูลจากผู้สื่อข่าวเขาก็เปิดเผยนะครับมาเตโอ โมเดโตครับ สายข่าวจาก รีเลโวนะเป็นสื่อใหม่ของสเปนที่เขาไปเหมือนกับกว้านซื้อตัวนักเตะดังๆนะโมเดโตเนี่ยเคยทำงานร่วมกับฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็จาลูก้า ดิมาซิโอครับสองนักข่าวคนดังของอิตาลีแต่ว่าตอนนี้เขาแยกตัวออกมานะเป็นของตัวเองแล้วนะครับเขาก็บอกเอาไว้ว่า ตอนนี้ปีนี่ซาฮาวีเนี่ยก็พยายามที่จะ เหมือนกับพูดคุยกับฝั่งบาเยิร์นให้ยอมปล่อยเลวานนะแล้วก็ได้ ความเคารพจากสโมสรมากยิ่งขึ้นเลวานเนี่ยให้ความสำคัญกับการอำลาของเลวานนะก็คือเหมือนกับเปิดกว้างและไม่ได้ปิดกั้นเหมือนกับก่อนหน้านี้แม้ว่าจะขอค่าตัวมากกว่า40ล้านยูโรก็ตามนะครับกำลังพูดคุยกันเป็นไปได้ด้วยดีนะเอเย่นก็ได้รับการตอบรับจากสโมสรไม่ได้ มีการแตกหักไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกันฝั่งบาเยิร์นเองเนี่ยก็เหมือนกับเริ่มที่จะทำใจเอาไว้และวางแผนที่จะทำทีมโดยที่ไม่มีเลวานนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเลวาน เขาทุ่มเทให้กับบาเยิร์นมาตลอดแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการพาทีมประสบความสำเร็จตลอดหลายปีที่อยู่กับทีมนะแล้วก็นักเตะแบบเนี้ย พอถึงเวลาที่เขาจะย้ายแล้วเนี่ยผมว่าบาเยิร์นก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของเลวานบ้างแหละไม่อย่างนั้นนักเตะเขาคงไม่ออกมาประกาศผ่านสื่อว่าเขาอยากจะย้ายทีมถ้าเขาไม่มั่นใจว่าเขาสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นในมุมแง่บวกของฝั่งบาร์ซ่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เหลือแค่ตกลงค่าตัวนะบางสื่อบอกว่า บาเยิร์นก็ ยอมลดลงมาและจากที่ตั้งเอาไว้ไม่ต่ำกว่า50ล้านยูโรก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก40ล้านยูโร นะครับก็ต้องใช้เวลาในการเจรจาหน่อยนะทีนี้ดีลของเลวานเนี่ยมันยิ่งมีความเป็นไปได้มากกว่าเดิมครับเพราะว่าทางฝั่งนู้นเนี่ย บาเยิร์นเขาใกล้ที่จะปิดดีลซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลเมื่อวานมาเน่ยืนยันแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายทีมนะทางโรมาโน่เนี่ยก็รายงานเรื่องนี้แต่ต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆครับแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยเป็นทีมที่มีความ เป็นไปได้มากที่สุด นะฟลอเรียน แพตเทนเบิร์กครับเขาก็บอกเอาไว้เกี่ยวกับมาเน่เนี่ยตอนนี้กำลังพูดคุยเรื่องของรายละเอียด detail ต่างๆข้อตกลงเนี่ยก็ใกล้ที่จะปิดกันแล้วเป็นสัญญา3ปีจนถึงปี 2025 ส่วนค่าตัวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ30ล้านยูโรบวกกับโบนัสก็คือใกล้เคียงกับค่าตัวของเลวานครับนั่นเท่ากับว่าทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยเขาก็ ต้องการ ค่าตัวจากเลวานครับเพื่อจะเอามาจ่ายของมาเน่เนี่ยมันเป็นดีลที่มีความสอดคล้องกันนะก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักการย้ายทีมของเลวาน นะครับ คาร์ลไฮรูมินิเก้ครับตำนานนักเตะแล้วก็กุนซือของบาเยิร์นเนี่ยเมื่อวานเขาออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับในดีลของเลวานด้วยนะผมก็แปลลงไปในเพจแต่มีประโยคนึงที่พูดเอาไว้แล้วแบบมันไปสะกิดใจบาร์ซ่าว่าทำไมเขาถึงต้องดูถูกเราขนาดนี้จริงๆเขาให้สัมภาษณ์ไว้ยาวมากๆนะครับรูเมนิเก้บอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างเห็นสิ่งต่างๆที่ผ่อนคลายนะมันมีปัจจัยที่ชี้ขาดเพราะว่าเลวานเนี่ยยังเหลือสัญญากับทีมอีก1ปีนั่นหมายความว่าสโมสรสามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำยังไงจะขายหรือไม่ขายผมคิดว่าโอลิเวอร์คาห์น ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาพูดว่าเลวานต้องอยู่ต่อนั่นหมายความว่าประตูสำหรับการย้ายทีมเนี่ยมันปิดและเราไม่ขายเขาผมนึกไม่ถึงว่าบาเยิร์นเนี่ยจะขายเลวานตอนนี้หลังจากที่มีการแถลงข่าวแบบนั้นออกไปผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนในปี 2013 เราวางแผนเอาไว้หลายอย่างกับเลวานแต่ผู้อำนวยการของสโมสรเนี่ยได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเราจะไม่มีทางขายเขาไม่ว่าจะได้เงินค่าตัวจำนวนเท่าไหร่ก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็สงบนิ่งผมรู้ดีว่าเลวานเนี่ยไม่ใช่ตัวที่สร้างไม่ใช่คนที่สร้างปัญหาแน่นอน นะไม่มีทางที่บาเยิร์นเนี่ยจะสามารถหาใครมาเป็นตัวแทนของเลวานได้เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขายิงประตู 40-50 ประตูในทุกๆซีซั่นคุณต้องการเก็บนักเตะแบบนี้เอาไว้ในทีมแน่นอนแม้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะอายุ 34 ปีแล้วเขาต้อง ได้รับการดูแลเป็นพิเศษเพราะเขาเป็นคนที่การันตีการยิงประตูในแบบที่คุณไม่สามารถไปหาจากนักเตะคนอื่นได้เลวานเนี่ยเป็นคลาสที่พิเศษมากๆเลวานเป็นคนฉลาดเขาต้องการมีส่วนร่วมในโปรเจกต์กีฬาเขาเป็นคนที่อยากจะชนะในทุกๆรายการแต่ผมเนี่ยไม่คิดว่า บาร์เซโลนาจะสามารถช่วยให้เลวานเนี่ยคว้าแชมป์ได้มากกว่าการอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก ในมุมของผมเนี่ยคุณลองมองไปดูสิว่าบาร์ซ่าสามารถเสนออะไรให้กับคุณได้มากกว่าที่บาเยิร์นบ้างตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกนะผมคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะได้แชมป์ที่บาร์ซ่ามากกว่าการอยู่กับบาเยิร์น เลวานเป็นเหมือนกับเครื่องจักร ในการผลิตสกอร์เขาสร้างสถิติในการแข่งขันมากมายผมเนี่ยจะไม่มีทางเต็มใจที่จะปล่อยผู้เล่นแบบนี้ออกไปคุณต้องต่อสู้เพื่อเขาและพูดคุยกับตัวแทนของเขาแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตาม ผมอ่านแล้วคือ ผมก็ไม่จริงๆผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะผมรู้สึกว่า เยอรมันเนี่ยเขาก็จะมักจะมีความคิดแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาชูเรื่องของการคว้าแชมป์แน่นอนเราก็ต้องยอมรับในมุมของคนอื่นเนี่ยเขาก็คงเห็นว่า บาเยิร์นเนี่ยแข็งแกร่งกว่าบาร์ซ่าอยู่แล้วนะครับในการลุ้นทุกๆแชมป์นะรวมไปถึงแชมป์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่รูมินิเก้เขามองข้ามในเรื่องของความสบายใจของนักเตะผมเคยแชร์บทความหนึ่งลงในเพจของตัวเอง นะครับคุณอาช่อคูณเป็นคนเขียนนะกูรูฟุตบอลเยอรมันเมืองไทยเขาบอกว่าตอนนี้ สถานะของเลวานกับบาเยิร์นเนี่ยมันใช้คำว่าแตกหักได้แล้วนะคือมันมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะแล้วก็มันเหมือนกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะหันหน้ากลับมาคุยกันไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็นั่นแหละเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เลวานต้องการที่จะย้ายมันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องไปทีมที่ทำให้เขาเป็นแชมป์ได้ตลอดแต่เขาก็อยากจะไปอยู่กับทีมที่มันสร้างความสุขสร้างความสบายใจให้กับเขาเท่านั้นเองอันนี้คือสิ่งที่รูมิเนเก้เขาไม่ได้มองถึง นะครับแต่ก็เข้าใจแหละนะเขาก็จะคิดแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอตามกันต่อตอนนี้มันขยับเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าแฟนๆน่ะมักจะใจร้อนบอกว่าสักทีเธอปิดดิวสักทีทั้งที่ตลาดซัมเมอร์เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดตัวด้วยซ้ำนะครับยังมีเวลาในการพูดคุยยังมีเวลาในการเจรจาอีกนานแล้วก็ตัวของเลวานเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากๆนะว่าตัวเลือกของเขาเนี่ยมีแค่บาร์เซโลนาทีมเดียวเท่านั้นในตอนนี้นะครับคือเขาจะคุยกับบาร์ซ่าก่อน พอเสร็จสิ้นปุ๊บสมมุติว่าดีลกับบาร์ซ่ามันแบบเป็นไปไม่ได้จริงๆมัน impossible จริงๆเนี่ยเขาถึงจะไปคุยกับทีมอื่นนะส่วนคนที่บอกว่าเดี๋ยวมาดริดก็มาปาดหน้าคือเขาไม่ได้พิจารณามาดริดเป็นตัวเลือกแรกนะครับเพราะว่าที่มาดริดเนี่ยมีคาริมเบนเซม่าอยู่ นะมันบทบาทมันค่อนข้างที่จะทับซ้อนกันอย่างชัดเจนแต่กับบาร์ซ่าเนี่ยเขามาเขาการันตีตัวจริงแน่นอน 100% นะครับ ของราฟินญาครับวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของคุณพ่อ นะทาง ราฟาเอลเบลโลลี่ครับเป็นคุณพ่อของราฟินญาเขาก็ไปพูดเปิดใจผ่านเรคคอร์ดครับสื่อของโปรตุเกสนะไม่ใช่คนนี้นะ <laughs> คนนี้เป็นโค้ชของลีสนะครับไม่มีรูปคุณพ่อนะแต่ว่ามีคำพูดบอกมา เขาบอกว่า มีข่าวลือต่างๆตอนนี้ การย้ายทีมของราฟินญาเนี่ย มีความเป็นไปได้จริง แต่ความเป็นไปได้เหล่านั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ 3 ฝ่ายด้วยสโมสรที่ให้ความสนใจ นะทีมปัจจุบันแล้วก็ตัวของราฟินญาตอนนี้ลูกชายของผมเนี่ยยังคงใจเย็น เพราะว่าเขามีสัญญากับลีสอีก2ปีและอย่างที่พวกคุณรู้นั่นแหละความเป็นไปได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเขาเท่านั้นนักเตะเป็นคนตัดสินใจ เราทราบเรื่องนี้กันดีอยู่แล้วเพราะว่าตามข่าวรายงานไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากนั้นนะคือคุณพ่อยืนยันเลยว่าข่าวของราฟินญากับบาร์ซ่าเนี่ยเป็นความจริง นะครับแล้วก็ตอนนี้ ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะตกลงค่าตัวกับลีสได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ confirm จากปากของคุณพ่อนะว่าให้ความสนใจอยู่จริงแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะย้ายทีมด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เหมือนกับ ต้องกระเสือกกระสนอะไรนะก็แค่แจ้งให้กับลีสรับทราบว่าเขาอยากจะย้ายนะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการพูดคุยเรื่องของค่าตัวต่อไป นะครับอันนี้คืออัปเดตของ2ดีลหลักๆนะคือผมพูดถึงเลวานพูดถึงราฟินญาทุกวันเพราะว่าตอนนี้ดีลขาเข้า2คนนี้ดูจะเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูดีลขาออกกันบ้างนะกับเคราร์ดปิเก้ไม่ใช่การย้ายทีมนะครับคือบาร์ซ่าเนี่ยมองดูแล้วว่าโอกาสที่ปิเก้จะยืนเป็นตัวหลักให้กับทีมในฤดูกาลหน้าเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้นะเนื่องจากความวิตกกังวลนะครับใน 2.1 คือเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนะปิเก้ในวัย 35 ปีเนี่ยโหบาดเจ็บเรื้อรังบาดเจ็บติดกันโดยเฉพาะบริเวณโคนขาหนีบบริเวณต้นขาเนี่ยเป็นส่วนที่ปิเก้เจ็บบ่อยมากนะในซีซั่นนี้เราก็เห็นแล้วนะกลับมาเล่นแป๊บเดียวเจ็บไปอีกแล้วนะครับมันก็เป็นการเห็นภาพซ้ำสองนะย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นอาการที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้แบบขาดยกเว้นการผ่าตัด นะครับซึ่งจุดนี้แหละ คือจุดแรกส่วนอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของธุรกิจนะสิ่งต่างๆที่ปิเก้ทำนอกสนามเนี่ยการเป็นประธานสโมสรอันโดรานะ การเป็น นักธุรกิจในสายงานกับบริษัทคอสมอสต่างๆมันก็เลยทำให้การดูแลร่างกายการพักผ่อนของปิเก้เรื่องของ ความยุ่งในการทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะมีผล นะต่อการเล่นในสนาม ปิเก้เนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้นะว่าเขาเป็นคนที่แยกแยะออก เขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมาปะปนกับเรื่องของในสนามแต่เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขามีเวลานอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงซึ่งแค่นี้มันก็ไม่ถูกต้องแล้วครับมันก็น้อยเกินไปสำหรับการเป็นนักกีฬา ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่ทำไมบาร์ซ่าถึงอยากได้กองหลังที่อายุ 30 บวกนะ อ่ะมันเป็นการ save งบด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่ากองหลังอายุเยอะเนี่ยมันก็ค่าตัวถูกแต่อีกเรื่องหนึ่งคือต้องการเรื่องของประสบการณ์ นะครับ กองหลังที่มีประสบการณ์เนี่ยมีความสำคัญกับบาร์ซ่ามากๆเพราะว่าตัวที่เรามีอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะอย่างเอริกกาเซียโรนัลอาราโคหรือแม้กระทั่งอันเดสคริสเซนเซนที่กำลังจะย้ายเข้ามาเนี่ยผมมองว่าประสบการณ์แต่ละคน นะก็ยังน้อยอยู่ครับแต่ว่าพอมีปิเก้อ่ะมันได้เรื่องของคลาสได้เรื่องของการบริหารการ organize การคุมแนวรับต่างๆไม่แปลกครับทำไมบาร์ซ่าถึงต้องการที่จะได้ตัวคาลิดูคูลิบาลี นะเมื่อวานนี้ครับจากหลุยส์มิเกลซานครับผู้สื่อข่าวของ DRDO Sport เขาบอกเอาไว้นะบอกว่าแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยตัว เดลอเรนติสประธานนาโปลีจะเคยออกมาบอกว่า ไม่มีความคิดที่จะขายคูลิบาลีหรือไม่สนใจในการ swap deal นักเตะนะก็คือการเอาผู้เล่นเนี่ยมาแนบเอาไว้ในดีลด้วยแต่มิเกลซานบอกว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ยบาร์ซ่ามีการติดต่อไปยังนาโปลีนะครับก่อนที่จะได้รับการตอบกลับมาว่าลองมานั่งพูดคุยกันลองมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งคือเขาเปิดทางครับเพื่อที่จะเอามิเลเลมเปียนิชแนบเข้าไปในดีลของคาลิดูคูลิบาลีจุดเชื่อมโยงของนักเตะ2คนนี้คืออะไรคือทั้งคู่เนี่ยมีเอเย่นคนเดียวกันนะครับก็คือรามาดานี นะเป็นเอเย่นคนเดียวกันเลยครับที่คอยดูแลทั้งสองคนอยู่ เมื่อวานนี้รามาดานีเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาบอกว่าตอนนี้แม้จะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับคูลิบาลีแต่ผมอยากจะชี้แจงว่าเรายังไม่ได้เจรจากับสโมสรใดสโมสรหนึ่งเลยเราเนี่ยต้องการที่จะ พบกับนาโปลีเพื่อตัดสินใจหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายก่อน นะครับคือขอพูดคุยกับต้นสังกัดนักเตะก่อนว่าจะเอายังไงยังไม่มีการพูดคุยกับสโมสรอื่น นะแต่เปิดช่องครับในการ swap deal ซึ่งมันก็จะช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ย save เรื่องของงบประมาณไปได้เยอะเลยมันอาจจะไม่ใช่เป็นการแลกกันโดยตรงนะแต่ว่า อาจจะ ลดได้ส่วนหนึ่งสมมติคูลิบาลี่เนี่ยนาโปลีอยากได้สัก35ล้านยูโรนะเปียเนชก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก15ล้านถึง20ล้านยูโรก็ลดหลั่นกันไปหรือ อาจจะรวมไปถึงการปรับสมดุลบัญชีนะครับเหมือนตอนที่บาร์ซ่าเอาอาตูไป swap กับเปียเนชตอนอยู่ยูเวนตุสนะก็คือการเหมือนกับตั้งราคาซื้อขายกันแต่ไม่ได้ซื้อขายจริงนะเป็นการแลกตัวนักเตะแล้วก็บวกกับเงินแต่ใส่ค่าตัวที่สูงโอเวอร์เพื่อไอ้นำเอาตัวเลขนั้นเนี่ยมาแก้ไขปรับปรุงบัญชีขาเข้าขาออกนั่นเอง นะครับดีลนี้ยังคงต้องติดตามอยู่ นะยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการเปิดเผยของมิเกลซานซึ่งระดับความน่าเชื่อถือของเขากับสปอร์ตเนี่ยแม้ว่าผมจะบอกว่าผมลด tier ของสปอร์ตนะแต่ว่าก็ต้องดูตามรายบุคคลของนักข่าวที่นำเสนอด้วย นะครับ ตอนนี้เป้าหมายหลักๆเนี่ยคือคูลิบาลีจริงๆสื่อบอกว่าชาบีเอนันเดสอยากได้ชูสกุนเด้ของเซบีย่ามากเลยนะคือคลั่งในตัวของกุนเด้ครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่าตัวค่อนข้างแพง แล้วก็สืบเนื่องจากกรณีของปีเก้ครับยังมีอีกคนหนึ่งคือเกลมองลองเล่นะวันนี้เนี่ยสื่อ สปอร์ตก็บอกด้วยนะครับว่าลองเล่เนี่ยเหมือนกับ ยอมที่จะย้ายทีมในรูปแบบของการยืมตัวและไปเล่นในพรีเมียร์ลีกมี4ทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่นะครับมีสเปอร์นะมีเอเวอร์ตัน มีนิวคาสเซิลแล้วก็มีอาร์เซนอลครับ4ทีมนะที่ก็สนใจจะยืมตัวลองเล่ไป สาเหตุที่ขายขาดไม่ได้เนี่ยเนื่องจาก ค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างแพงครับ ลองเล่เนี่ยได้รับค่าเหนื่อยนะอยู่ที่ ปีหนึ่งเนี่ยตก10ล้านยูโร10ล้านยูโรต่อปีนะเป็นตัวเลขที่สูงมาก นะครับเฉลี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 180,000 190,000 ซึ่ง มันไม่มีทีมไหนยอมจ่ายหรอกครับอันเนี้ยคือผลกระทบผลพวงที่เกิดขึ้นจากในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะที่ให้ค่าเหนื่อยนักเตะโอเวอร์แล้วเวลาขายเนี่ยมันขายยาก นักเตะเขาก็รู้สึกว่าทำไมกูต้องไปด้วยอ่ะกูก็รับเงินจำนวนเท่านี้อยู่กับสโมสรสิต่อให้กูเป็นตัวสำรองนะแต่กูก็ได้เงินสบายๆ หลายคนคิดแบบนั้นมันก็เลยทำให้บาร์ซ่าขายยากนะครับก็ต้องใช้วิธีการยืมตัวไปก่อนแล้วก็พ่วงออปชั่นไป นะตอนนี้ล็องเล่เปิดช่องแล้ว อีกคนหนึ่งที่มีโอกาสโดนขายนั่นก็คือออสการ์มินเกซ่าครับบาร์ซ่าเนี่ยมีการติดต่อกับเกตาเฟ่นะที่สนใจในตัวของนักเตะแล้วก็ตั้งค่าตัวเอาไว้เนี่ยประมาณ 5-10 ล้านยูโร นี่ก็จะไม่ได้ไปต่อ นะเท่ากับว่าถ้าล็องเล่ไม่อยู่ มินเกซ่าไปแล้วก็อุมติตี้ไปด้วยเนี่ยบาร์ซ่าก็จะเหลือเซนเตอร์เอาไว้ใช้งานหลักๆคือ4คนนะครับอาราโค คริสเซนเซน กาเซีย แล้วก็ปิเก้หรืออาจจะมีมากกว่านั้น นะอย่างคูลิบาลี่ ถ้ามาก็จะลงล็อกพอดีแทนสล็อตของปิเก้ไป นะครับอันนี้คือดีลขาออกนะหลักๆเนี่ยกองหลังที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนถ่าย ยกใหญ่เลยเพราะว่าเราเห็นแล้วถึงจุดอ่อนนะเรื่องของแนวรับในฤดูกาลที่ผ่านมา มาปิดท้ายที่อันซูฟาติกันหน่อยนะครับก็เมื่อวานไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับกานาลปุสซึ่งเป็นสื่อของฝรั่งเศสนะเดี๋ยวรอฉบับเต็มอยู่นะว่าพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแต่ว่า หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเรื่องที่พูดเกี่ยวกับการรับช่วงต่อจากเบอร์เสื้อหมายเลข10ของเมสซี่ฟาติบอกว่าตอนที่รู้ข่าวว่าเมสซี่กำลังจะจากไปเนี่ย ตอนนั้นเสื้อเบอร์17ถูกเตรียมเอาไว้ให้กับผมแล้วแต่สโมสรก็เสนอให้ผมเนี่ยใส่เบอร์10กัปตันทีมทุกคนก็ให้การยอมรับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยก็เห็นด้วย มันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับผมเลยนะเมื่อคุณเล่นให้กับบาร์ซ่าเนี่ยคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงเหตุการณ์น่าตกใจในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคือเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะอยู่ๆสโมสรก็เสนอให้แล้วก็ทุกคนก็เห็นดีเห็นงาม จนในที่สุดฟาติก็ใส่เสื้อเบอร์10ของสโมสร นะครับ อันนี้คือข่าวสารที่เอามาฝากในวันนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ